สวัสดีสวัสดีสวัสดีแล้วก็สวัสดีครับผมผมประนมมุขพมาร รักในหลวงกลับมาอีกแล้วกับคลิปรีวิวสินค้าคราวนี้เป็นสินค้าที่ตัวผมใช้เป็นปกติอยู่แล้วจริงๆมันไม่ใช่สินค้ามันเป็นเครื่องประดับของลูกผู้ชายสายมีดสายปืนสายเดินป่าสายท่องเที่ยวหรือสายเซอร์เซอร์ปั๊บเนี่ยต้องมีสิ่งนี้ประดับนั่นคือกำไลข้อมือหรือสร้อยข้อมือแต่คราวนี้จะเป็นสร้อยข้อมือส่วนใหญ่สมัยก่อนเราชอบพวกกระปังหาถ้าเกิดเป็นผมเองนะครับอย่างเงี้ยหรือว่าพวกเกี่ยวกับไม้งานเชือกงานถักต่างๆหรือสมัยก่อนถ้าเกิดเก่าจริงๆอ่ะเขาเรียกว่าแส้หางม้าหรือว่าพวกหางม้ามาเป็นเส้นๆเส้นๆมัดรวมกันจุ่มน้ำมันแล้วก็มัดอย่างนี้ก็อันนั้นก็เซอร์ดีแต่ณปัจจุบันเนี่ยถ้าสาย practical อ๋อสายที่มีความ action เล็กๆหรือว่าต้องการความเท่ความเฉพาะกิจความปัจเจกบุคคลจริงๆเนี่ยเขาจะชอบเป็นพวกเชือกพาราคอตกันนี้ปั๊บเนี่ยอุ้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 ยอะไรวะเนี่ย หนู หนูหนูมาบังมาบังไม่ได้ลูกป้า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 ถ่ายถ่ายคลิปลูก หนู หนูโอ้โหอย่าอ้วนเอ้ยนะ เราจะชอบเป็นพวกเชือกพาราคอตกันแต่คราวนี้ปั๊บถ้าถักเฉยๆอ่ะมันก็มีก็จะใส่พวกไปโอ้ยกูเอ้ยอันนี้ไม่ใช่เชือกพาราคอตนะอันนี้อันนี้จะเป็นเชือกแมวนะเขาใส่เป็นหัวกิฟถูกไหมครับเราหรือเราใส่ไอหาเอียงเลยเขาเนี่ยกล้องกูแล้วเราใส่เป็นหัวกิฟหรือว่าใส่เป็นพวกอ่าตะขอหรือแม่เหล็กอะไรก็สุดแล้วแต่แต่ว่าถ้าเป็นแฟชั่นหรือว่ามีความเฉพาะทางเนี่ยจะใส่เป็นเม็ด bead หรือแม้กระทั่งหัวเฉพาะเป็นสแตนเลสหรือทองแดงก็ว่ากันไปเงินก็มีนะและอันนี้คือร้านที่ผมแนะนำนะครับเพราะว่าน้องส่งมาให้กูรีวิวเลยนะครับจะได้ปั๊บมาดูกันได้กันนะ บี สาม ห้า เก้า อี ดี ซี โอ้ชื่อร้านมันจำยากมากชื่อร้านคือตรงนี้นะนะสนใจก็ไปดูแต่ว่าดูสินค้าก่อนดีกว่าครับสินค้าส่งมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะจ๊ะเอาละเอาละนะเดี๋ยวนะ ปลื้ด แกะแล้วกล่องจะมีอย่างนี้นะครับนะเปิดมาพับนี่กล่องเปล่าแล้วนะครับนะก็จะห่อมันในส่วนของพลาสติก bubble อย่างดีนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ได้มาแล้วห่ออีกชั้นหนึ่งไอ้เหี้ยแข็งแรงทนทานเหลือเกินนะ ได้แล้วใส่ห่ออีกทีนึงนะ นะไม่พอไอ้เหี้ยมีห่อนึงอีกนะเหมือนแกะกับตุ๊กตารัสเซียกูมือแล้วกันนี้ ได้แล้วครับผมโอ้โห เดี๋ยวคุยกันมีสองเส้นมีสองเส้นเส้นนี้คือเส้นที่น้องเขาถักมาให้นะครับผมคือเส้นที่จะมาให้ผมรีวิวเส้นนี้ฟรีส่วนเส้นนี้คือผมซื้ออุดหนุนนะครับเดี๋ยวขอลองแม่ ต้องกล้องหน้าแล้วที่น้องเขาส่งมาฟรีนะครับผมให้ผมรีวิวอย่าอย่านะไอ้ทัดอย่านะไอ้หาย นี่กูคลิปรีวิวของไม่ใช่คลิปเล่นกับแมวไป ไปทางนู้นเออนอนนิ่งๆก่อน ไปมองกล้องเอกไอ้ที่นี่ดังเกินกูนะเอาใหม่นะ <laughs> อันนี้ก็คือ เส้นที่น้องเขาแถมฟรีนะครับผมก็คือให้มาให้ผมรีวิวก็ถ้าสินค้าตรงนี้ราคายังไงทักได้เลยแต่ผมบอกราคาไม่เกินเอื้อมหลักร้อยนะครับให้กิฟมาข้างๆแข็งแรงทนทนดีนะครับโอ้โหถักลาย นะ เออสวยเห็นไหมครับการถักเนี่ยนี่คือเชือกพาราคอตแท้แท้ๆเนี่ยจากอเมริกาคือมีความเหนียวความทนทานมากนะหลายเจ้านิยมทำใช้เชือกเชือกตัวนี้ครับตัวนี้ติดเป็นนาฬิกาถ้าเกิดสมมติว่าหลงป่าหลงทิศอย่างเงี้ยเราต้องการเชือกเนี่ยเชื่อไหมเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยห้อยตัวได้นะครับอืมมันแข็งขนาดนั้นเหมือนเชือกรองเท้าแต่ไม่ใช่มีความเหนียวนะเอาละมาดูลายกันก่อนดีกว่านะครับโอ้ดูดีๆเห็นไหมครับ ถ้าดูดีปั๊บเนี่ยเส้นข้างๆตรงเนี้ยตะเข็บตรงเนี้ยเก็บขอบเก็บขอบแล้วก็เส้นตรงนี้ก็คือเส้นเดียวกันแต่ข้างในเป็นสีแดง มีมิติลึกแล้วก็เส้นที่เป็นตะข่ายคล้ายๆเกลียวปลาตัวเนี้ยก็จะเป็นสีทองฉะนั้นปั๊บน่ะมันเป็นสามโทนสีตัวนี้นะครับก็สวยดีครับนะฮะเอาละเดี๋ยวมาลองใส่กันดูนะผมวัดข้อมือไปให้น้องเขาแล้วนะโอ้แน่นไปหน่อยเว้ยเดี๋ยวนะ แน่นไปหน่อยแน่นไปหน่อย อึ๊บโอ้ยแน่นไปแน่นไปแต่ใส่ได้นะโอ้โหเท่ไปเลยเว้ยว้าวอันนี้คือเส้นฟรีที่น้องเขาถักให้นะครับก็ใส่ได้ครับแต่แน่นไปนิดนึงนะคราวนี้ปั๊บมาดูเส้นที่ผมซื้อกันบ้างนะครับไอ้เส้นที่ผมซื้อเนี่ยจริงๆก็คือผมอยากได้หัวนี้ครับ <laughs> อันนี้ก็เลยสั่งซื้อในส่วนของหัวเนี่ยมาให้น้องเขาถักเพิ่มนึกออกไหมคือน้องเขาถักเชือกเพิ่มแล้วเราก็ซื้อหัวไปต่างหากนะครับคราวนี้ปั๊บไอ้หัวตัวเนี้ยก็คือเป็นสแตนเลสนะครับผมนะทองแดงสแตนเลสเนี่ยน่าจะทองแดงนะตัวเนี้ยนะเปิดมาอย่างนี้ นี่หมุนเกลียวเอา อ่า อืมอย่างนี้ฮะล็อกอย่างนี้เปิดปั๊บเนี่ยแล้วก็พอดีมือโป๊ะใส่ไปอย่างนี้เลยอย่างนี้แล้วก็เอาเกลียวขันเข้าไปอาจจะเรื่องมากหน่อยแต่เพื่อความเท่นะครับอ้าวเดี๋ยวมาดูงานก่อนครับนะฮะอันนี้จะหนากว่าเส้นแรกค่อนข้างเยอะนะครับผมลายตัวเนี้ยเป็นลายสามสีเหมือนกันนะครับสีดำสีเทาแล้วก็สีทองไว้ตรงกลางนะครับที่ต้องใช้สามสีนี้ตอนแรกผมจะใช้เป็นสีนี้นี่แหละมีดำแดงทองแต่ว่าอันนี้เรามีอยู่แล้วเส้นหนึ่งไงส่วนเส้นนี้คือจะเป็นสามสีที่ทางต่างประเทศหรือว่าทางอเมริกาตอนเนี้ยกำลังฮิตเลยคนเล่นเชือกพาราคอตแบบเป็นกำไลอย่างเงี้ยกำลังเยอะนะครับณขณะนี้เป็นสไตล์นะครับผมนะนี่ก็ค่อนข้างหนามากนะหูสวยงามครับนะถักทั้งสองลายลายนอกกับลายด้านในคนละสีกันคนละแบบกันก็คือเป็นการถักเก็บอย่างนั้นเองนะฮะเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ ใส่เส้นที่น้องเขาถักมาให้ก่อนนะครับโอ้โหสวยดีนะตอนแรกนึกว่าจะใหญ่นะปรากฏว่าพอดีเป๊ะอันนี้จะค่อนข้างพอดีเพราะว่าเหมือนกับว่าตัวหัวจะขยายลายให้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูมุมชัดๆอย่างนี้ นะครับโอ้ สวยงามตามท้องร่อง อย่างนี้นะนะ นะครับผมบอกเลยว่าเดินไปไหนมาไหนแกว่งแขนไปเซเว่นอย่างเงี้ยไม่อายใครกับนาฬิกาเลยนะโอ้โหเท่ชิบหายนะทางร้านเขามีบริการหัวให้เลือกด้วยนะครับหรือว่าเรามีหัวสแตนเลสเงี้ยของตัวเองเงี้ยก็สามารถส่งหัวมาให้น้องเขาถักให้ได้นะครับนะส่วนลายฟรีอันเนี้ยแต่ผมผมชอบหัวนี้ก็จริงนะแต่ผมกลับชอบลายนี้มากกว่าที่เขาส่งมาให้ฟรีตัวเนี้ยนะแกก็ขอบคุณน้องเขามากเลยนะครับส่วนราคาครับผมนะราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับหัว นะถ้าเขาส่งหัวมาฟรีก็จะถักคิดเฉพาะค่าถักนะครับนะหรือว่าเนี่ยอาจจะเป็นลายหรือแบบไม่มีหัวอะไรก็เป็นตัวแป๊กติดธรรมดาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันฉะนั้นปั๊บราคาคนไทยกับราคาชาวต่างชาติไม่เท่ากันด้วยนะอุดหนุนคนไทยด้วยกันเองนะครับเป็นนะครับการรีวิวชื่อ Paracord นะครับผมนะอันนี้เขาเรียกว่าจริงๆภาษาอังกฤษมันมีเรียกด้วยนะคือ paracord bracelet เราเรานี้หรือเปล่าแต่ bracelet ก็คือแปลว่ากำไลนะก็คือพาราคอตที่ทำเพื่อเป็นกำไลข้อมือนั่นเองอย่างนี้ก็ใส่สองเส้นนี้ก็จะดูอย่าเทอะทะนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบที่รู้สึกว่าเออมันมันแน่นๆดีชอบอะไรที่มันอลังการอลังการก็ใส่สองเส้นก็ได้อย่างเงี้ยเส้นหลักเส้นรองอย่างเงี้ยหรือจะถอดเส้นหนึ่งใส่แบบชิวๆลำลองออกหรือออกไปงานก็จะพอดีมือลักษณะอย่างนี้ก็จะคล้ายๆกับคนป่าอะไรอย่างงี้คล้ายๆกับแงซายอะไรอย่างเงี้ยนะสนใจก็ติดต่อที่ร้านน้องเขาได้เลยนะครับผมนะราคาพิเศษแน่นอนถ้ามาจากช่องประมุขพระมาร รักในหลวงนะจ๊ะนะคือมึงแพงเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามนะครับผมนะช่องชุดใจก็อย่าลืมกดไลค์กดรีวิวกด follow ให้ด้วยกันนะครับสวัสดีครับผม